สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มาทักทายกันอีกจักคลิปพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวที่ว่าคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลุดนะคะ หลุดมื้อใด มื้อสำคัญแฮงแฮงพี่น้อง จนแบบบ่อยากเชื่อ เกิดอิหยังขึ้น หลายคนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือฟ้าจัดสรร เทวดาปั้นแต่งว่าซั่น เป็นหยังคือว่าแบบนั้น พี่น้อง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องคือจะเห็นข่าวอยู่เนาะค่ะเนาะ เห็นข่าวก็คือมีประกาศออกมาว่าคิววันที่ 31 ธันวาคม 2567 ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คิวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คิวหลุดพี่น้อง เป็นไปได้จั่งใด คิวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลุดมื้อสำคัญ แต่มันเป็นอีหยังที่ถูกจัดสรรแล้วพี่น้อง พอมีประกาศออกมาเนาะ ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางซ้อนุชประกาศออกมา ทางบอสโจประกาศออกมาว่า 31 ธันวาคมนี้ คิวหลุด ผู้ใดสนใจอยากจะจ้างไปไสเนี่ย ติดต่อได้นะคะ ให้เบอร์โทรมา ปรากฏว่าผู้ใดล่ะพี่น้อง ผู้ใดล่ะ คุบเอาหม่องนี้ มื้อสำคัญเด้พี่น้อง ผู้ใดเห็นก่อนก็ต้องฟ้าวโทรแม่นบ่ และแล้วพ่อเอกเร็วที่สุดเลยค่ะพี่น้อง พ่อเอก อุ้ย เว้ามาแล้วยังขนคิงลุกอยู่ พ่อเอกหนองคูนี่ล่ะพี่น้อง พ่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ล่ะนะคะ พ่อเอกเอาคิวนี่เลยค่ะพี่น้อง แล้วมันเป็นอีหยังที่ประจวบเหมาะ FC แฟนคลับฮู้อยู่แล้วว่าวันที่ 1 มกราคม 2568 คือวันขึ้นบ้านใหม่ มื้อขึ้นบ้านใหม่ มื้อสันวันดีขึ้นบ้านใหม่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง หลายคนบอกว่า โอ้ย จักข่อยสิได้ไปบ่น้อ หลายคนบอกว่า เพิ่นว่ามีรถแห่สาวน้อยเด้ เอาหน่วย 2 เด้เนาะมา เพิ่นเอารถแห่สาวน้อยหน่วย 2 เด้มา ว่าซั่น ไปฟังศรีสะเกษสร้างบ้าน พ่อสร้างศรีสะเกษสร้างบ้าน คุยกันกับพ่อกานต์ชัย บอกว่าข่อยยังคิดอยู่เด้ ว่ามันเป็นขาดขาดหยังอยู่ ขึ้นบ้านใหม่ซุปตาร์ขนาดนี้ เอ้ย มันสิแค่รถแห่หน่วย 2 เท่านั้นบ่ ว่าซั่น บ่ได้บ่วงใหญ่ๆ นี่ ว่าซั่นเนาะ เทวดาปั้นแต่งพี่น้อง ฟ้าจัดสรรค่ะ ให้คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง คิวงานอุ๋งอิ๋งหลุดในมื้อ 31 ธันวาคม พ่อเอกก็เลยจัดเลยพี่น้อง พ่อเอกเอามื้อ 31 ธันวาคม ถือว่าเป็นมื้อก่อนมื้อขึ้นบ้านใหม่ เอฟซีแฟนคลับก็สิได้มาบ้านลูกสาว แม่นบ่คะ หรือว่าทีมงานค่ะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขึ้นบ้านใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายคนบอกว่า โอ้ย ย้านบ่ได้ไปงานบ้านอีหล่า บัดตานี้มาเบิดเลยพี่น้อง มาเบิดทีมงานเลยค่ะ เพราะว่าวันที่ 31 เนาะ สถานที่นะคะพี่น้อง พ่อเอกเพิ่นว่าจะจัดอยู่โรงเรียนคือเก่า ด้วยเหตุผลว่าถ้าจัดอยู่บ้านเนาะ เรื่องห้องน้ำอิหยังก็จะบ่สะดวกเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นจะจัดอยู่สนามโรงเรียนบ้านหนองคูคือเก่าพี่น้อง ห้องน้ำก็สะดวกสบายเนาะ ห้องน้ำเยอะแยะ ในการใช้จัดงานเพิ่นก็เคยจัดงานมา สถานที่เพิ่นขอเอาเป็นสนามโรงเรียนนะคะพี่น้อง แล้วก็ในเทื่อนี้ ไหนๆ ก็จะขึ้นบ้านใหม่วันที่ 1 มกราคม 2568 ก็ถือว่าขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญแบบเป็นทำบุญไปนำอีก เพิ่นจะจัดเป็นงานบุญผ้าป่าไปเลยนะคะพี่น้อง ก็คือเป็นบุญผ้าป่า ผู้ใดจะมาร่วมบุญขึ้นบ้านใหม่ได้เฮ็ดบุญผ้าป่านำ บัตรค่ะ บัตรจะมีจำหน่ายทั้งบัตรแข็งและบัตรอ่อนพี่น้อง บัตรแข็ง 120 บาท จะเป็น สคส เลยค่ะพี่น้อง เป็น สคส มีรูปอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ผู้ใดอยากได้ สคส ไปส่งให้ผู้นั้นผู้นี้ ไปฝากไปต้อนไปเก็บไว้ เป็นส่ง สคส อุ๋งอิ๋งเลยค่ะ เป็นบัตรนะคะ บัตรงานนี้ 120 บาทพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นส่งข่าว เงินรายได้ต่างๆ หลังจากหักค่าใช้จ่ายพี่น้อง เพิ่นจะมอบให้ทางโรงเรียน ทางวัดนะคะ เป็นการทำบุญทุกบาททุกสตางค์ หลังจากหักค่าใช้จ่ายพี่น้อง เป็นการทำบุญอีหลีนะคะ นี่คือพ่อเอกเว้าแบบชี้แจงรายละเอียดให้ฟังทั้งเบิดเลยนะคะพี่น้อง เว้ามาฟังไปนำ ขนคิงลุกไปนำพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้น คือจั่งขึ้นบ้านใหม่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วเป็นไปได้จั่งใดพ่อๆ แม่ๆ ในทีมงาน หรือว่าทีมงานสิบ่ได้มาม่วนซื่นมาสนุกสนาน มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวแม่นบ่พี่น้อง ปรากฏว่าฟ้าจัดสรร เทวดาปั้นแต่งแล้วพี่น้องคะ ให้คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้คิวงานอุ๋งอิ๋งหลุดวันที่ 31 ธันวาคม 2567 แล้วมื้อตื่นเช้ามาเป็นวันที่ 1 มกราคม 2568 ปีใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อๆ แม่ๆ ในทีมงานก็เต็มอะยะละค่ะมื้อนั้น แล้วพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ มาม่วนเด้พี่น้อง มาม่วนคืน 31 อยู่ต่อเลยค่ะ อยู่ต่อขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวเลย แล้วพ่อเอกยังบอกนะว่า อุ้ย ตอนนี้ข้างบ้านนั่นเนาะ ท่งไฮ่ท่งนา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ปัตตานีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดจะเอาเต็นท์มากาง ปีใหม่ เคาท์ดาวน์ที่บ้านอุ๋งอิ๋ง กางเต็นท์ได้เลย บรรยากาศก็คือจะดี ช่วงนั้นก็น่าจะอยู่ในช่วงอากาศที่หนาวเย็นพอสมควรพี่น้อง เพราะว่าปีใหม่ปกติแล้ว ปีใหม่อากาศหนาว พี่น้องกางเต็นท์ได้สะดวกสบาย พ่อเอกว่าผู้ใดอยากเอาเต็นท์มากางอิหยังจั่งใดได้เลยเต็มที่ว่าซั่น เต็มที่นะคะ เพราะว่าท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะ เราถือโอกาสทำบุญใหญ่ไปนำกัน ทั้งบุญผ้าป่าพี่น้อง บุญผ้าป่าเทื่อนี้ แล้วก็บุญขึ้นบ้านใหม่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ้ย แฮ่งเว้าแฮ่งขนลุก ให้เว้านำแน่เถาะเรื่องนี้ ก็เลยว่าเนาะพี่น้อง บ่ทันได้คุยเรื่องนี้ พอดีถ้าฟังรายละเอียดว่าเพิ่นจะจัดงานอิหยังจั่งใด ปัตตานีได้ยินพ่อเอกเพิ่นชี้แจงชัดเจนแล้วนะคะ ถึงประเด็นนี้ ถึงเรื่องนี้นะคะ ว่าเพิ่นรูปแบบงานจะจัดจั่งใดเนาะ แล้วก็มื้อนี้นะเห็นมีคนมาขอซื้อบัตรแล้ว ตั้งแต่ยังบ่ทันได้ขายบัตร บ่ทันได้เฮ็ดบัตรเลยค่ะพี่น้อง มีผู้ขอซื้อบัตรแล้วจั่งซี้นะคะ โอ้ สุดยอดเนาะ งานนี้เฮ็ดบุญมีความสุข ได้มาบ้านลูกสาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คือเป็นข่าวบุญเป็นข่าวดี แล้วเป็นอีหยังที่เว้าฮอดยามใดยังขนคิงลุกอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องว่าจั่งใดเนาะ คุยกันค่ะ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนะคะ ฟ้าจัดสรร เทวดาปั้นแต่งคือว่าเนาะ นี่คือสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นนะคะพี่น้อง เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เว้าสู่กันฟังพี่น้อง ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ